ก็เขาบิดได้ แต่ว่าเขาบิดได้ ไม่น่ายากเท่าไหร่
สวัสดีครับ 3H เครื่องจักรกลนะครับ วันนี้พามาชมเครื่องจักรเก่านอกเพิ่งนำเข้ามาใหม่ของทางร้านชัยยงเครื่องจักรเกษตรมือสองนะครับ มีเข้ามาใหม่ทั้งหมด 6 รายการนะครับ มีรถไถนา 3 รายการ รถแทรกเตอร์ รถขุดเล็ก 2 รายการนะครับ เป็น KH 033นะครับ แล้วก็ KH 045นะครับ สำหรับรถขุด ส่วนรถแทรกเตอร์นะครับ จะเป็นโคมัสุนะครับ D20 P-3 นะครับ ส่วนรถไถนี่ รถไถนานี่ก็จะมียันมา2คัน2รายการนะครับ แล้วก็เป็นคูโบต้า1รายการนะครับ เนี่ยครับ วันนั้นเพิ่งโป๊สีนะครับ MT1601D นะครับมิตซูบิชินะครับ คันนี้เตรียมที่จะต่อด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เริ่มสร้างบ้างแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้มาดู KH033 กันหน่อย คันนี้เป็นแท็กเหล็กนะครับ เฟรมล่างสวยนะครับ roller ล่าง4นะครับ carrier 1นะครับ เฟรมล่างสวยเลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นี้จะเป็นเครื่องยนต์ V1902 นะครับ ปั๊มเป็นของ Dioro Gigi นะครับ KH นี่ก็จะมีวัวด้วยนะครับ Blue Pig นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่รู้ว่า ประเทศญี่ปุ่นจะใช้วัวไถนาเหมือนประเทศไทยหรือเปล่าถึงได้คูโบต้าถึงได้ มีสติกเกอร์ ของวัวเนี่ยครับ อาจจะเป็น เพื่อมาแทนสัตว์เลี้ยงให้กับชาวนา ในประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่า เพราะว่า KH นะครับจะมีทุกคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น KH 045 ก็มีนะครับ คูโบต้า K5 ก็มีนะครับ KH5 นะครับก็มีนะครับ ส่วน ที่เห็นนะครับก็จะมี KH 024 KH 026 KH 027แล้วก็เป็น KH 033เนี่ยครับที่เห็นมีกระทิงเหมือนกันเนี่ยครับ เป็นวัวนะครับเป็นวัวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู รายละเอียด KH 033กันหน่อยดีกว่า คันนี้เป็น control ลูกหมากนะครับ แต่ว่า จะเป็น คันชักยาวมากเลยนะครับ คันชัก เป็นแกน เพื่อไปดึงกับลูกหมากคันชักข้างล่างนะครับยาวครับ คือรุ่นแรกๆก็จะทำให้เบานะครับเบาแล้วก็ขับสะดวกนุ่มนวลนะครับเพราะว่า เหมือนลักษณะคล้ายๆกับ ไม้ไปงัดซุงอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่านะที่เขาผลิตมาเพื่อให้ยาวๆนะครับข้อดีก็คือทำให้เบานะครับ เพราะว่ารุ่นใหม่ๆก็เนี่ยครับจะเป็นเหมือนโคมัสุคันนี้ครับก็จะมีกล่องแล้วนะครับ ก็เป็น ลูกหมากเหมือนกันนะครับแต่จะ มีกล่องขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ เพิ่งเข้ามาครับกำลังเช็คพวกสายอยู่นะครับ เช็ครั่วซึมอยู่ครับ ครับตอนนี้ฝนก็เริ่มตกอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ออกไปถ่าย ด้านนอกนะครับเพราะว่า ตกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ส่วน KH045 นี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ KH033 เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ V1902 นะครับปั๊มเป็นปั๊มเดียวกันเลยครับเป็นปั๊มเฟือง ของDioral Gigi นะครับ ครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถขุดเก่านอกหรือจะเป็นรถไถนาเก่านอกรถแทรกเตอร์เก่านอกนะครับสามารถติดต่อกับคุณนิมิชัยได้โดยตรงเลยนะครับ 0817052403 นะครับก่อนจากไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ